แล้วอันนี้ต้องบอกทุกคนเลยมาจากเหนือมาจากอีสานอะไรต่างๆมาจากภาคกลางชลบุรีต่างๆเนี่ยทุกคนทำดีที่สุดแล้วอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วการตายขณะนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดศพล่าสุดเนี่ยน้องส้มไม่แน่ใจภาพมาหรือยังน้องส้มเพิ่งรายงานว่าศพถูกขนเข้ามาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
อีกกี่ศพนะเดี๋ยวเปิดภาพบรรยากาศที่มอหน่อยดิครับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเอาภาพตอนรถเข้ามาหน่อยเมื่อกี้นี้ส้มแจ้งเข้ามาว่าศพมาเพิ่มอีกแล้วครับเมย์
ใช่ค่ะล่าสุดเมื่อตอนสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะเมื่อสิบกว่านาทีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีการเจ้าหน้าที่ยังคงมีการลำเลียงเคสสีดำเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแจ้งเพิ่มเข้ามาอีกสองรายค่ะทำให้ขณะนี้ยอดการชันสูตรพุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามรายแล้วนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ เอ่อค่อนข้างจะทำให้เรารู้สึกหดหู่บางเคสเริ่มมีกลิ่นออกมาด้วยเห็นบอกนะคะเจ้าหน้าที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ถุงมือยางเข้ามาด้วยอย่างรัดกุมนะคะ
อืม นี่ฮะ
ซึ่งเนี่ยเป็นบรรยากาศล่าสุดค่ะ
ก็คือลำเลียงศพเข้าชันสูตรต่อเนื่องใช่ไหมอย่างต่อเนื่องคืนนี้และยอดตอนนี้กี่ศพนะครับเมย์
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบสามศพค่ะ
นี่ ศพชันสูตรเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามศพแล้วนะครับณขณะนี้และเดี๋ยวผมต้องแจ้งคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ช่องแปดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรากำลังอยู่ภารกิจอีกภารกิจหนึ่งแต่ภาพยังไม่มาเดี๋ยวจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบเพราะเห็นบอกว่าภารกิจคืนนี้ เจอศพเพิ่มอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วกู้ภัยเนี่ยกลับมาตัวนี้ก่อนก็ได้กู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาศพไปเรื่อยๆเพราะแน่นอนบางจุดเนี่ยถ้าเคลียร์รถออกเปิดทางอย่างที่คุณฝันดีฝันเด่นบอกน่าจะเข้าไปเก็บศพได้และบางจุดกลิ่นมันเริ่มออกแล้วตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวของเรานฤทธิ์เนี่ยอยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งเห็นบอกแจ้งมาน่าจะเจออีกสองศพเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะตัดภาพให้ดูนะฮะปฏิบัติการที่พี่ๆกู้ภัยเขาทำกันอย่างเต็มที่วันนี้มันมีอันหนึ่งสะเทือนใจมากคุณผู้ชมฮะเรื่องการตายเนี่ยยอดมันพุ่งไม่หยุดแล้วตอนนี้ ขอภาพนิ่งภาพหนึ่งหน่อยเป็นคุณยายกำลังนั่งอยู่กับศพแล้วเห็นบอกคุณยายแกไม่รู้ด้วยนะ ว่าเนี่ยศพของคุณตาใช่ไหมครับเมย์
ใช่สามีของ
นี่ฮะ ภาพนี้คือภาพที่บีบหัวใจมากต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรนะครับเมย์เรื่องนี้
เรื่องนี้ค่ะก็พอเป็นต้นสายปลายเหตุเกิดจาก Facebook นะคะฟ้าใสสิริรัตน์เขาลงข้อความบอกว่าเคสนี้ที่ปิดอยู่คือเคสดำของครอบครัวนี้ซึ่งคุณยายไม่รู้ว่าเป็น้คุณตาเสียแล้วและไม่รู้ว่าตรงหน้าคืออะไรมีเพียงลูกชายที่รู้ว่าพ่อเสียยายคุยเรื่องคุณตาตลอดทางที่พาออกมาถามกับลูกชายว่าทำไมเราไปกันสองคน
โอ อืม
แล้วพ่อล่ะ พี่ผู้ชายหันมามองหน้าเราแล้วน้ำตาคลอจะร้องออกมาก็ไม่ได้จุกอยู่ในอกจะบอกแม่ก็ยังไม่ได้
เนี่ย ไม่แล้วคุณยายท่านอาจจะแบบหลงหลงลืมลืมด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจใช่ไหม
คือใช่แล้วก็ด้วยความลูกชายยังไม่กล้าบอกเพราะคุณยายยังไม่ทานข้าวมาสี่ถึงห้า
เนี่ยฮะ โอ้
วันตั้งแต่น้ำท่วม
เนี่ยเหรอ
เพิ่งได้ทานตอนที่เจอกับพวกพี่ๆกู้ภัยอะค่ะ
คุณผู้ชมครับและที่มันสลดหดหู่เดี๋ยวขอขึ้นภาพนิ่งก็ได้คู่กับภาพวิดีโอเนี่ยที่กู้ภัยกำลังลากศพคุณตาออกไป ศพอยู่ข้างขาคุณยายเลย
อืม
แล้วคุณยายถามว่าทำไมเหมือนกับสามีแกไม่ออกมาด้วย
อืม
ทั้งที่จริงต้องขึ้นเนี่ยฮะอยู่ข้างขาของคุณยายคือวันนี้ทางพี่วสันต์ศรีทูปเป็นเจ้าหน้าที่วชิระพยาบาลในนาม เจ เอส Record ครับเข้าไปรับศพคุณตาผู้เสียชีวิตบอกกับเราว่าตัวเองได้รับแจ้งจากลูกชายของคุณยายบอกว่าตัวคุณตาจมน้ำข้างบ้านพอเข้าไปเนี่ยก็คือ พบว่าเสียชีวิตแล้วลูกชายเล่าให้ฟังว่าคุณพ่ออยู่กับคุณแม่ที่บ้านหลังนี้สองชั้นแต่ตอนนั้นคุณพ่อออกมาเอาเสบียงอาหาร กลับไปให้คุณแม่แต่พลาดตกน้ำตายเพราะคุณพ่อต้องเขาเรียกอะไรนะ เอ่อคุณพ่อเองอาจจะเหมือนกับ ออกมาเอาแล้วน้ำมันขึ้นสูงถูกไหมครับเมย์
เหมือนคุณพ่ออาจจะต้องไต่หลังคาไปเรื่อยๆหรือเปล่าก็เลยพลาดตกน้ำอะค่ะ
นี่ อืม โอ้ตายแล้ว
จมน้ำ
ขณะเดียวกันตอนที่ตัวเองฝ่ากระแสน้ำมาหาแม่ก็พบศพคุณพ่อลอยอยู่หน้าบ้านจึงนำศพคุณพ่อมาพิงไว้กับกำแพงและเรียกกู้ภัยต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงจึงนำศพขึ้นเรือตัวเองก็เลยรับแม่ขึ้นเรือมาด้วยตอนนั้นก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ไม่ให้บอกกับคุณแม่โดยตอนที่นั่งเรือออกมาด้านด้านด้านหน้าเนี่ยคุณแม่ก็นั่งอยู่ข้างๆศพของพ่อเพราะศพพ่อวางอยู่ที่ตรงบริเวณปลายเท้าโดยเอาผ้าคลุมไว้คุณแม่ไม่ได้สงสัยนะครับคุณแม่บอกหิวข้าว แล้วยังไงต่อเม
พอขึ้นฝั่งลูกชายก็เลยตัดสินใจบอกคุณแม่ สรุปแม่ก็เสียใจจนเกิดอาการช็อกค่ะ
โอ้ยตายแล้ว ตอนแรกเราคิดว่าคุณยายท่านแบบหลงลืมหรือเปล่าแสดงว่าท่านไม่รู้จริงว่าข้างๆเท้าท่านคือศพสามี
คือสงสัยแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราออกกันมาสองคนไม่มีพ่อล่ะเพราะว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยคุณตาเนี่ยคือเหมือนออกไปเอาอาหารมาให้คุณยายที่รออยู่ที่บ้าน
อืม อ๋อยายก็เลยไม่คิด
แล้วขากลับบ้านเนี่ยด้วยความน้ำมันท่วมสูงก็ต้องปีนหลังคาหลังคาบ้านอื่นเพื่อจะกลับบ้านตัวเองแล้วก็เหมือนพอไต่ๆมาก็คงพลัดจมน้ำอะค่ะคุณยายก็เลยยังไม่รู้ว่าคุณตาหายไปไหน
อืม โอ้ตายแล้ว แล้วยายก็มาคือลูกชายต้องตัดสินใจบอกขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับพอดีลูกชายเขาอยู่ตรงนั้นพอดีใช่
เออ เขาแจ้งเรามาว่ายังไงบ้าง
เขาเดินมาบอกว่าช่วยกรุณาไปรับศพคุณพ่อเขาได้ไหม
อืม
ใช่ครับ
แสดงว่าลูกชายก็ทราบแล้วว่าพ่อเสียชีวิต
ใช่ครับก็ว่าลูกชายเขาเขาไปไปเจอศพคุณพ่อแล้วแล้วก็เหมือนกับว่า เดินมาเจอเจอชุดพวกผมพอดีเอ่อที่ไปเจอก็สองชั้นครับ
คะ อ๋อคะ
เห็นลูกชายเขาบอกว่าเหมือนกับว่า เดินขึ้นชั้นสองเพื่อไปรับของบริจาคเหมือนผ้าตกน้ำไป
อืม
ใช่ครับ
แล้วบนบ้านมีใครอยู่บ้างนะคะตอนนั้น
เอ่อลูกชายเขาบอกว่ามีคุณแม่เขาอยู่
อื
ใช่ครับแต่คุณแม่เขาไม่ทราบไม่ทราบว่าเอ่อคุณพ่อเสียชีวิต
มครับ ตกนะคะ
ใช่ครับเห็นลูกชายบอกน่าจะพลัดตกเพราะว่าคือเหมือนเดินไปเอาอีกบ้านบ้านหนึ่งคือเหมือนเดินเดินเดินเหยียบหลังคาไป
ค่ะ ได้ไหมคะตอนนั้น
ก็แกบอกว่าที่ลูกชายพูดให้กับผมมาว่าติดต่อไม่ได้แต่ลูกชายคือเข้าไปที่บ้าน
เออ
แล้วก็เหมือนแม่อยู่แล้วก็ไปพบศพพ่อข้างบ้านแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าเอาศพพ่อ พิงไว้พิงไว้ตรงกำแพง
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันมันไม่สามารถยกออกมาได้
เออแล้ว
เอ่อตอนที่ไปรับศพแล้วก็ขึ้นเรือยังไม่ทราบเพราะว่าคุยกับลูกลูกเขายังไม่อยากให้แม่รับรู้
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับว่าที่พวกผมนำออกมาแล้วก็นำออกมาส่งเนี่ยแล้วเราคุยกับลูกชายแกว่า แกบอกว่าเดี๋ยวอาจจะบอกตรงที่ถึงฝั่งแล้ว ก็คุยกับลูกลูกก็บอกว่าคือ เอาศพพร้อมคุณแม่ออกมาเอาคุณศพคุณพ่อพร้อมคุณแม่ออกมาแต่ห้ามแต่ห้ามเหมือนกับว่ายังไม่บอกไม่บอกในฐานะตอนที่ขึ้นเรือ
ค่ะ ไว้เหรอ
อ่าใช่เอาผ้าใบคลุมแล้วเอาผ้าอีกอีกทบหนึ่งคลุมไว้เพื่อไม่ให้เห็น
เออศพใคร
เราไม่ได้บอกเพราะว่าตรงนั้นคือมันเป็นแนวยาวเหมือนมาผ้าคลุมเขาไม่เขาไม่ทราบก็เหมือนคุณแม่เขาก็ยังจับจับตรงนั้นไปเลยเหมือนก็แบบว่าเรือมันโค้งใช่ไหมครับก็คือยังจับ
นี่ครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะนริศรายงานเข้ามาว่าเจอศพอีกห้าศพนะฮะใกล้กับประตูระบายน้ำเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปติดตามรายงาน
ค่ะ
เพิ่มเติมนะฮะเท่ากับยอดเดี๋ยวคงจะต้องส่งกลับมาที่มอ
ค่ะ
ไปติดตามรายงานเพิ่มเติมเลยฮะเชิญครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวได้รีบเดินทางมาที่ประตูระบายน้ำรอหนึ่งนะครับจุดนี้นะครับซึ่งเป็นประตูระบายน้ำย่อยมาจากคลองอุตภเปาที่เป็น ลำน้ำสายหลักนะครับที่ระบายลงสู่ทะเลสาบสงขลานะฮะโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มีการรับแจ้งนะครับว่าเจอศพนะครับไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า รายนะครับมาติดอยู่บริเวณประตูระบายน้ำจุดนี้นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขากำลังค้นหากันอยู่นะฮะว่าอยู่บริเวณไหนเนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยผ่านมาในพื้นที่แล้วก็พบเจอนะครับแล้วก็มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าจะมีการเข้ามาเพื่อที่จะแจกของให้กับชาวบ้านนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนภารกิจเดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวขอถามนิดเดียวครับว่าเท่าที่พูดคุยอะฮะกับชาวบ้านเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างนะครับ
อ๋อเขาวอมาในมูลนิธิวอมาครับ
เออครับ
ว่าส่งรายงานมาว่าติดอยู่ที่ประตูน้ำรอหนึ่ง
ครับ
สี่ประมาณสี่ห้าศพ
อืม
แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนภารกิจเลยจากส่งของบรรเทาทุกข์ก็ดิ่งมาที่นี่เลย
ครับ
ครับ
คือตอนแรกนี่ภารกิจคือ
เหลืออีกเที่ยวหนึ่งนัดกับชาวบ้านไว้ว่าจะไปส่งของบรรเทาทุกข์
ครับ
นะครับ
เขาแจ้งมาเมื่อไหร่เหรอครับแล้วเขามาเจอได้ยัง
ก่อนหน้านี้ประมาณทั้งไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ
อืม
อืมอืม
มาติดประตูสี่ถึงห้าศพ
อ่าครับแต่ตอนนี้เรายังยังไม่พบเลย
อืมอืม
ครับ
คือประตูระบายน้ำรอหนึ่งเนี่ยคือค่อนข้างที่จะกว้างกำลังค้นหาอยู่
ฮะ น้ำแรงอยู่ฮะ
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ดูอย่างละเอียดแล้วก็
อืม
ไม่ไม่พบอะไรฮะ
ยังไม่พบเท่าไหร่แต่แต่ก็ยัง
ยังไม่พบ
วางใจไม่ได้ต้องระดมมาหาอีก
ก็รอแจ้งอย่างเดียว
เป็นไปได้ไหมว่าประตูระบายน้ำตอนนี้เขาเปิดอยู่มันอาจจะศพก็อาจจะลอย
แต่ อันอันนี้เป็นแล้วแต่ฮะแล้วแต่ว่าสมมุติฐานแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่บอกว่ามีการรับแจ้งจากชาวบ้านนะครับก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
โอเค
ก็พยายามทยอยที่จะเดินทางมาที่จุดนี้นะหลังจาก ฟังวอที่เจ้าชาวบ้านเขาแจ้งมานะครับ ซึ่งหากดูลักษณะแล้วเนี่ยที่ชาวบ้านเขาพบเห็นเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมองลำบากนะครับว่าศพเนี่ยลอยมาอยู่ตรงไหนบ้างแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าประตูระบายน้ำรอหนึ่งเนี่ยเป็น คลองประตูระบายน้ำที่ รับน้ำมาจากคลองอุตภเปาอีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นนะครับว่าขยะเนี่ยติดทั้งหมดเลยนะมาติดเยอะเยอะมากนะฮะซึ่งตอนนี้เท่าที่สังเกตเนี่ยประตูระบายน้ำมีการเปิดออกนะครับก็ไม่รู้ว่าครึ่งชั่วโมงที่แล้วที่ชาวบ้าน มีการแจ้งมาเนี่ยศพได้หลุดลอยไปต่อหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่ากระแสน้ำเนี่ยหากดูนะครับถ้าเกิดหลุดจาก ประตูระบายน้ำรอหนึ่งไปแล้วเนี่ย ตรงไปไหลลงก็จะลงทะเลสาบสงขลานะฮะซึ่งกระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังระดมกำลังกันค้นหานะครับว่า จะมีศพ ลอยมาอยู่จริงหรือเปล่าแล้วก็จะเจอไหมในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งทีมข่าวเนี่ยก็ยังคงเกาะติด สถานการณ์อยู่ที่ประตูระบายน้ำรอหนึ่งนะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบรายงานกลับไปให้ทราบครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือชาวบ้านแจ้งและประตูระบายน้ำมันเปิดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็แจ้งมาก่อนหน้านี้คือครึ่งชั่วโมงทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูนะฮะเพราะกู้ภัยบอกว่าก็กำลังระดมหาตัวเลขตอนนี้คือห้าแต่ทั้งหมดนี้ต้องรอเจอร่างก่อนด้วย
ค่ะ